อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 8 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2563 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกานะครับ ฝนมามืดเลยครับ มาแบบ ก็เดี๋ยวลุ้นเลยครับว่าจะตกหรือไม่ตกก็เดี๋ยวค่อยดูกันครับว่าจะเอายังไงดีครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ 15 ต้นพันธุ์มานำเสนอมีชุดเดียวแล้วครับ หมดแล้วชุดสุดท้ายแล้วนะครับนี่ครับ สีสันดอกสวยๆนี่ ครับ 15 ต้นพันธุ์นะครับนี่ครับมีอยู่ตรงนี้แล้วครับก็มี15ต้น 15 ต้นพันนะครับ ชุดสุดท้ายแล้วก็มี5ต้น500นะครับ5ต้น500นี่ครับ5ต้น500นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับนี่ ก็เดี๋ยวผมถอยหลังหน่อยเผื่อใครจะชอบแล้วใครแคปหน้าจอได้เลยนะครับนี่ครับ5ต้น500นะครับ ก็ สวยครับอยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับอ้วนใหญ่อ้วนใหญ่ใช้ได้เลยครับนี่ขาวจันทราแล้วก็อันนี้ตัวนี้ นี่ตัวดอกตัวนี้นะ สวยมากแล้วก็อันนี้ก็ อะไรนะพระรถเมรีนะครับอันนี้พระรถเมรีแล้วก็ มีดอกตัวนี้เนี่ยดอกตัวใหม่เป็นเท่ากับว่า2ตัวนี้คือดอกตัวใหม่นะครับตัวใหม่ทั้ง2ตัวเลยครับนี่คนละอย่างนะคนละอย่างเดี๋ยวจะบอกว่าเหมือนกันไม่เหมือนครับคนละอย่างเลยครับดูดอกดูกลีบดอก ครับผม แล้วก็อันนี้15ต้นพันนะครับนี่15ต้นพันดอกสวยๆครับขวดดีๆกิ่งยาวทั้งนั้นครับรอบนี้กิ่งยาวแล้วก็มีอันนี้ นี่ก็5ต้น500เหมือนกันครับ แต่อันเนี้ยถ้าใครชอบแบบเยอะๆจะขอเยอะๆ ก็คือมันขวดใหญ่อะมันขวดใหญ่มันคุ้มอะก็เป็นกระถาง8นิ้วนะผมขาย12ต้นพันเนี่ยผมขาย12ต้นพันเลยเนี่ยผมจะคะไปให้เลยผมจะคะไปให้สวยๆเลยครับนี่ครับนี่ดู จะรอบนี้จะเป็นโทนชมพูนะครับชมพูขาว มีแดงด้วยมีแดง1 2 3 4ต้น5ต้นครับมีแดง5เดี๋ยวผมนับก่อนนะว่าได้เท่าไหร่12ก็ได้2ชุดนะครับ2ชุด12ต้นพันได้2ชุดนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ12ต้นพันขอค่า EMS 200เท่านั้นครับเนี่ยครับได้ดอกนี้เลยนะ นี่ดูนี่ใหญ่ๆเลยเห็นไหมเห็นโคตรไหมนี่ครับ นี่เป็นแดงเป็นแดงอะไรนะ นี่ เป็น ทรัพย์เศรษฐีนั่นนี่ก็เป็นขาวจันทรานะครับขาวจันทราสวยๆ แดงชมพูทรัพย์เจริญสวยๆครับนี่ก็เป็นดอกตัวใหม่ นี่แดงดำ นี่แดงดำ นี่ครับดอกตัวใหม่เยอะดอกตัวใหม่ออกมาแล้วกิ่งก้านมันก็ยาวเร็วๆครับเพราะว่าให้ปุ๋ยเร่งให้มันสวยเนี่ยครับดอกตัวใหม่เยอะใครจะเอาไปเสียบไปอะไรนี่แดงดำเนี่ยครับกิ่งยาวๆอย่างนี้เลยใครที่จะสนใจเอาไปเสียบก็เอาไปได้เลยครับ ก็ชุดนี้ก็ขอ ขาย12ต้นนะครับใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยนะนี่กระถาง8นิ้วนะครับดู หรือเนี่ยเห็นเลยเนี่ยเห็นเลยใหญ่ไหม ใหญ่จริงครับใหญ่จริงไม่มีโม้ไม่มีเมคครับ12ต้นพัน EMS 200พัสดุ100นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมากิ่งยาวๆขวดใหญ่ๆครับอ่ะมาอันนี้ต้นละ400เอาซุยดินออกหน่อยซุยดินออกหน่อยจะได้เห็น อ่ะนี่ ต้นละ400นะครับ EMS 100พัสดุก็50บาทนี่ครับเป็นดอกตัวใหม่ตัวนี้ สวยมากหวานมากคล้ายๆบัวชมพูครับแต่สีจะจัดกว่า บัวชมพูจะเป็นชมพูชมพูมากกว่าอันนี้จะออกสว่างกว่าครับเนี่ยครับกิ่งก้านยาวนะ นี่เสียบ3กิ่งก้านยาวๆครับใครเอาไปเสียบต่ออะไรได้หมดเลยครับค่าขายต้นละ400 EMS 100พัสดุ50บาทแล้วก็นี่ครับ ไฉไล <coughs> โขดใหญ่ๆ ครับก็มีต้นเดียวต้นสุดท้ายแล้วไฉไลนี่ขายไปหมดแล้ว ก็ขายต้นละ400ครับ EMS 100พัสดุก็50บาทแล้วก็มี ตัวใหม่เหมือนกันนี่ดอกตัวใหม่เหมือนกันนี่เห็นไหม นี่ มันจะบานแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นปะพอตอนก่อนจะบานมันจะขาวนี่พอตอนเนี่ย นี่ยังไม่บานนะผมแหวกให้ดูเลยเนี่ยตอนก่อนจะบานมันจะขาวอย่างนี้ ตอนบานได้ 2-3 วันนี่บานเมื่อวานใช่ไหมอย่างเมื่อวานหลวงวันซูนเนี่ยครับจะขาวจะชมพูจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ นี่พอบานหลายๆวันนี่ชมพูก็จะจัดขึ้นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเนี่ยครับนี่พอเริ่มจะโรยก็ชมพูก็จะสว่างกระจ่างไปเรื่อยๆครับก็แปลกดีครับก็แปลกดี เนี่ยครับ ก็ความเป็นชมพูมันจะออกชัดขึ้นแรกๆจะขาวชัด ครับก็สวยดีครับต้นนี้ก็เป็นไม้ตัวใหม่ยังไม่มีชื่อนะครับก็ใครสนใจก็ทักทายมานี่ กิ่งรอไปเสียบได้เห็นไหม ผมจะขายผมยังไม่ได้ตัดทดอ่ะเพราะผมเร่งกิ่งเร่งดอกก็ขายเลยครับเนี่ยครับก็ขายต้นละ400นะครับ EMS 100พัสดุ50บาทแล้วก็อันนี้แดง <coughs> ตัวแดงตัวนี้ตัวแดงสุขใจสวยๆเลย ครับโขดใหญ่ๆนี่กระถาง18กระถาง18นิ้วนะครับโขดใหญ่ๆกิ่งก้านดีๆครับก็ขอขาย800นะครับ EMS 150พัสดุ80นะครับเนี่ยครับใหญ่ๆอ้วนๆนี่เต็มกระถาง18นะ เต็มกระถาง18นี่สวยมากสวยมากครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็อันนี้ เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับให้ดอกเต็มหัวเลยอันนี้ก็ราคาเดียวกันครับแต่อันนี้เป็นกระถาง2ปี๊บก้นตื้นนะอันนี้มัน2ปี๊บก้นตื้นมันก็จะดูแบบโขดเล็กกว่าอันนี้แต่ไม่ใช่ครับกระถางมันใหญ่กว่าแต่ทุกอย่างเท่ากันเสียบพร้อมกันไม้ไซส์เดียวกันครับ เพราะมันไม่มีกระถางไซส์18ลงแล้วอ่ะก็เลยเอามาลงนี่เลยครับ แล้วก็นี่แล้วก็มีเนี่ยครับ ใบด่างนะครับใบด่างมีอยู่อีก5ชุดนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาฝนลงเม็ดซะแล้วครับแล้วก็มี3ต้นพันนี่มี1 2ใครชอบก็แคปหน้าจอมาเลยครับ3ต้น3ต้นพันนะครับนี่ มีคาร์เนชั่นมี มีเนี่ยมีตัวนี้นะครับมีตัวนี้นะครับแล้วก็มีม่วงนี่ อันนี้ครับชุดที่2นะครับนี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมา3ต้นพันนะครับ3ต้นพันท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็ม่วง มีแดงดำตัวนี้ แล้วก็มีม่วงสักดาตัวนี้ครับ3ต้นพันนะครับ ต้นเดียว400ครับแต่อันนี้มันจะไซส์เล็กกว่าไอ้พวกนู้นนะแล้วเป็นไม้ที่มีอยู่แล้วอะครับก็ปล่อยโละเลยครับ3ต้นพันครับมี3ชุด มี3ชุดนะครับ3ต้นพันนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาใครรับ3ชุดเนี่ยผมแถมให้ต้นหนึ่งเอาต้นนี้ไปเลยเนี่ย ต้นนี้มันคืออะไรยังไม่รู้หนึ่งใครรับ3ชุดนี้ผมแถมให้ต้นหนึ่งแล้วกันเพราะว่าแถมมากไม่ไหวครับพอส่งออกไปแล้ว พอมาหักกบลบกำไรค่าทุนค่าอะไรแล้วเท่ากับเหลือ 200-300 ต่อไม้10กว่าต้นเหลือกำไร 200-300 มันก็ไม่ไหว ครับก็ใครรับทั้ง3ชุดผมแถมให้ต้นหนึ่งครับฝนลงเม็ดแล้วครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับท่านใดชอบอะไรก็ทักทายมาเนี่ยครับ700ครับ ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ดครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ